สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพา อ่าทุกท่านนะครับ มารู้จักกับ Daystar Original หกสิบ ปีนะครับ Anniversary นะครับ รุ่นนี้ก็จะมีสายนี่ครับเป็นสายแถมนะครับมีกระเป๋าให้ครับเดี๋ยวผมปรับกล้องแป๊บหนึ่งโอเคครับประมาณนี้ นี่ครับก็จะมี นี่ครับมีเซตสายแถมให้ เราสามารถเปลี่ยนเองได้นะครับ เพราะว่า รุ่นนี้จะเป็นระบบ Easy Clip ครับนี่ฮะจะมีสลักด้านหลังตรงนี้ เราสามารถแกะแล้วก็เปลี่ยนเองได้ แล้วก็ โอเค เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่ง ผมใส่นี้ก่อน โอเค ปิดไว้ก่อน มาดูนี้ครับ ตัวเรือนถือว่าสวยงามนะครับ ตัว body ตัวเรือนตรงนี้จะทนทานต่อการขีดข่วนนะครับ แล้วก็เป็นวัสดุตัวใหม่นะครับ เรียกว่า Ceramos นั่นเอง กระจกจะเป็นหกเหลี่ยม แล้วก็จะมีจุดนะครับ mark เขาเรียกว่า index นะครับ ชั่วโมงเนี่ยจะเป็นจุดสีเขียวเป็นพรายน้ำนะครับ หรือว่า Super Luminova นั่นเอง กระจกรุ่นนี้ กระจก sapphire ตัดแสงนะครับอ่าเดี๋ยวลองดูนะครับ นี่นะฮะ Material Super Luminova กระจกตัดแสงกันน้ำร้อยเมตร ตัวเครื่องเนี่ยเป็นเครื่องตัวใหม่นะครับ เป็นตัวเครื่อง Nivachron ป้องกันสนามแม่เหล็กนะครับ ตัวเกลียว hairspring แล้วก็ตัวเครื่อง Adjust Fine Position นะครับ ก็คือผ่านการวัดความเที่ยงตรงด้วยการวาง วางนะครับ แนวตั้ง แนวนอน แนวเอียง แนวเฉียง พวกนี้มา ห้า ลักษณะด้วยกัน แล้วก็อีกข้อหนึ่งนะครับ ก็คือการปรับ นี่ครับเป็น buckle เราสามารถสอดสายเข้าไปปรับสาย ได้ง่ายๆครับอ่าแล้วก็การถอดสายคือดันดันตรงนี้นะดันเข้ามา แล้วดันตัวนี้ลง อันนี้ก็ง่ายๆเลยครับนี่ครับ ดันเข้าหาโกงลงนะแล้วก็ปล่อย นี่ครับ ง่ายๆไหมครับ ง่ายๆเลย ลูกค้าท่านไหนที่ต้องการสนใจเป็นเจ้าเข้าเจ้าของครับ ติดต่อที่เคาน์เตอร์ Rado ทุกสาขาได้เลยนะครับ รุ่นนี้หายากมากเลยนะครับ ครับผมครับ สวัสดีครับ